อนิจจัง บ่เที่ยงมันกายา กาย เกิดกาย เงียงความ ตายเป็น เกิดกายมา ที่แผ่ ไป เฮย คือดังลูก ปัดนา ออกแล้ว ดี ก็ อย่าที่ตั้ง เป็น คน เปีย ที่แผ่เต็มโต บ่มี สงสาร ต้องเตียว แสนจา หมื่นเอ คือดังลูก ปัดน้ำถอกแล้ว ตัก แผ่ เสียง สารเสียง แหบแห้งโหยหา เสียงพิลา ตนา ไอ เสียง ศิษย์และศรัทธา วร โส เสียง ญาติหิว หอดรัก ทเวทวาง โศกา อา หังวันตา มิ สิ ราสาคามาเมพันเต สาธุโอกาสาข้าแต่สรีระร่างและจิตตดวงวิญญาณของ หลวงปู่พระครู จันทรัตโนภาสเจ้า บัดนี้ โอกาสพิเศษมาถึง ด้วยจิตคำหนึ่งบอกแล้วว่าท่านเจ้า หลวงปู่ จักได้ กากาแก้วไปจาก อาวาสนาถาน วังทานแก้วกว้าง ประเทศต่างเวียง เพี ง ไป ตามความมาจริง แห่งโลกเป็นที่เศร้าโศกเสมอกัน ย่อมปะกันที่หันตัดที่นั้นคือป่าช้าแดนดง อันเป็นแดนปลดปองอาเต กว้าง ยา ระร่างกา ยัง กันหากบ่ฟังก็จะเผาจีไม่ ตกต่ำใต้พัทวีก็มีจานและนา ขอ หลวงปู่ท่านพระครูจันทรัตโนภาสเจ้า อย่าได้มีจิตใจอะไรใฝ่ห้อยในอาวาสตั้งกุฏิศาลาบาทและวิหาร ตั้งลูกศิษย์ขยมพระน้อยตั้งเหลนหลานน้อยน้อยปูนห่วงอะไรตั้งมิตรสหายห่วงใยจำ คณะสลา ผู้ดูแลอุปถากวัดวาศาสนาตา ญาติกาพ่อแม่พี่น้องอย่าได้มีใจไฟห้อย อะไร ปดาของผูกลูกกาไม้ ขอสารสืบไว้เป็นของสาธารตั้งกิจการพระศาสนาผู้อย่างผู้อยู่ตั้งหลังจะได้ช่วยกันแน่กันสร้างได้สืบสายยาวไป ตาม ตั้งกำภาวนา ที่ได้ตั้งใจ ไว้ จะได้ช่วยกันเอาใจใส่ดูแล เพราะว่าการนาตายเป็นไปตามกฎธรรมชาติก็มีผู้ใดสามารถหลีกได้สักคนบัดนี้ เจ้าสมณสถานเป็นลูกศิษย์ลูกหาและคณะสถาทั้งหลายอยู่ตนอยู่องค์อยู่ผู้อยู่คนจึงได้พากันตกแต่น้อมนำมายังธูปเทียนเข้าตอกดอกไม้ใส่ไว้เหนือขันกันธรรมเรศน้อมนิ้วเกตเพื่อว่าจักมาขอสุมาแล้วอาร ธนา สรีระร่างสังขารต้านเจ้า หากมีสิ่งใดที่ลูกศิษย์และข้าเจ้าตั้ง หลายได้กระทำไป บ่สมเพิงควรล่วงล้ำหากมีด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนั้นบ่งามหนเศร้า เข้าในเขตประมาทจึงขอสุมาลาโทษจุงได้โปรดอโหสิกรรมขออย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมขออย่าได้เป็นนิวรณ์ธรรม อันบ่ดีบ่งามขีดกัน ขอพระนาบุญกุศลที่ได้ ทำมานั้น จุงบันดาลดล นำเอาดวงวิญญาณของหลวงปู่ท่านเจ้า ได้ไปเกิดที่ผาเสริฐเมืองบน กุศลแก่ เมื่อได้ถึงยังเวียงแก้วเป็นที่ เลิศนาแล้วคือ มหา เนรปาน แล นา เจิญ สรีระร่างตั้งเจ้า สมา จัน อา เจ้า ไต ตา ขอ ได้ ไหล เลื่อนเคลื่อนเข้าสู่ ปราสาทแก้ว วิมา น อย่าได้อะไร หลงไหล อยู่เฝ้า อาวาส วังทานนี้เล่า เว มา สู่ สุคติ รังสรรค์ สม ฝัน จงได้ ข้าม สาร ยา สู่ห้องนิพพาน เถิ นิมนต์ท่านเอาขันเข้าเกณฑ์เอาน้ำส้มปล่อยขึ้นพระผายขออาจารย์เปิด เอาขันเข้าเกณฑ์ก่อน ขันเข้าเกณฑ์เราน้ำส้มปล่อยขึ้นพระผายเปิด หลังจากที่ท่านได้เอาน้ำเข้าไปส่งปล่อยพระผายเสร็จเรียบร้อยเขาจะวันตาน้อยพร้อมกันสามรอบเน้อ เดินทางลูกทางโบนเตรียมตัวตื้อจะวันตาน้อยสามรอบ บัดนี้ท่านเจ้า น้ำเขามินส่งปล่อยเอาขันดอกเข้าเนาะเข้าเกณฑ์อย่างข้าแท่นแก้วที่ได้ตั้งสรีระร่างหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยศรัทธาดึงทั้งลุ่มทั้งบนเอาท่านทั้งหลายกราบนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าที่พรรษาการต่ำกว่า 11 71 ขอวันตาน้อยพร้อมกันณบัดนี้ มีพันเตสัมปะ ปะลาตังกามังคัมเมพันเต มยากาตังปุญญังสามินา นุโมทิตัมปังสามินากาตังปุญญังไมหังอาตัมปังสาธุ สาธุอนุโมทา มิวันตา มิพันเตสัมปังอาปาลาตังกามันตาเมพันเต มยากาตังปุญญังสามินา นุโมทิตัมปั งสามินากตังปุญญังไมหังกาตัมปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิปันเตสัพพังอัปปะราทังกามันตาเมปันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัมปังสามินากตังปุญญังไมหังกาตัมปังสาธุสาธุอนุโมทามิ เอาถอยออกมาก่อนจะได้กราบอาราธนาพระมหาเถระสังฆเจ้าได้สวด ประธานไหว้หลวงพ่อประกาศ เขามาไหว้มาทางหลวงพ่อครับ ไหว้มาทางนี้ พร้อมกันเด้อวันตามิพันเตสัมปังอาปาลาทังธรรมังธรรมเมพันเตมยากตังปุญญังสามินา อนุโมทิตัมปังสามินากตังปุญญังไมหัง สาธุสาธุอนุโมทามิ
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลั
สา
ง
ธุสาธุสาธุ